สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการแจงยอดคะแนนที่ BMC ไว้ลงมาที่รหัสที่เราต้องการจะแจงคะแนนลงไปนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องหนึ่งเลยในการที่จะใช้ การแจงยอดเนี่ยในการบริหารคะแนนบริหารองค์กรนะครับเพื่อให้เกิดความเติบโตและเป็นรายได้ให้กับเราและทีมงานต่อไปนะครับเอาโอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับเริ่มต้นก็คือให้เราล็อกอินเข้าระบบนะครับโดยการใส่รหัสสมาชิกเข้าไป นี่จะเป็นรหัสสมาชิกของทีมงานผมท่านหนึ่งนะครับที่เขาอนุญาตให้ผม ได้ใช้รหัสของเขา ในการสอนครั้งนี้นะครับ ครับ ล็อกอินเข้าไป โอเคครับ ครับเมื่อเราเข้ามาสู่หน้าแรกหลังจากที่เราล็อกอินเข้ามาในระบบของเราแล้วนะครับให้เข้าไปที่การแจงยอดนะครับ เลือกที่คำว่าแจงยอด BMC นะครับเลือกบิลที่เราต้องการจะแจงยอดนะครับ อย่างนี้ผมเลือกบิลที่หนึ่งนะครับซึ่งมีคะแนนรวมอยู่ทั้งหมด สี่ร้อย พี วี กับ สองร้อย พี วี ทั้งหมดในของเขาคือ หกร้อย พี วี นะครับก็จะแจงลงไปให้กับลูกทีมของเขานะครับ ซึ่งจะเป็นรหัสนี้นะครับ ครับขั้นแรกคือเรากรอกรหัสเข้าไปนะครับ แล้วก็กดตรวจสอบ นะครับ ระบบก็จะ ดูว่า ตรวจสอบให้เราว่าเป็นสมาชิกของเราหรือเปล่าเราก็ตรวจสอบอีกทีว่าตรงไหมถ้าตรงก็มาเลือกที่บิลของเราครับ เลือกที่บิลของเรา นะครับเรากดติ๊กเข้าไปที่ตัว สินค้าที่เราจะแจงลงไปคะแนนก็จะปรากฏลงมาอย่างนี้ผมลงไว้หนึ่งกล่องใช่ไหมครับ มันก็จะขึ้นเลยว่าสองร้อย พี วี ผมติ๊กอีกทีหนึ่ง ก็ขึ้นเลยเป็นสี่ร้อย พี วี ซึ่งบิลนี้มันจะมีอยู่แค่สองจำนวนแค่สองเท่านั้นสมมติผมติ๊กอีกทีหนึ่งระบบก็จะฟ้องว่าสินค้าไม่พอ นะครับนั่นคือในบิลนี้เราก็จะแจงได้แค่สองกล่องเท่านั้น นะครับซึ่งสินค้ามีอยู่แค่สองกล่องนะครับเราก็ต้องแจงตามนี้กดตรวจสอบครับ นะครับพอกดตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยปุ่มบันทึกนี้ก็จะ พร้อมที่จะให้เรากดต่อไปได้ตอนนี้ให้เราสังเกตว่าตรงชื่อของคุณนาริสอาสาราชเนี่ยนะครับ P เอ่อ พี วี ของเขาส่วนตัวเดือนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่ทันทีที่ผมกดตรวจสอบแล้วกดบันทึกเข้าไป นะครับ ก็จะมีการแจงลงไปเรียบร้อยนะครับ แจงโดยใครระบบก็จะมีแจ้งบอกไว้ให้คราวนี้เราลองกลับไปที่การ กลับไปที่ผังองค์กรลองไปดูที่ตัวคุณนฤศรักษาราชนี่นะครับ เห็นไหมครับ ยอดส่วนตัวเขาจะขึ้นมาเป็น สี่ร้อย คะแนน สี่ร้อย พี วี นั่นเอง นะครับ นั่นคือนี่คือตัวอย่างวิธีการแจงยอดนะครับ ซึ่งหวังว่าคงจะพอเป็น guideline ให้กับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำธุรกิจ นะครับ สามารถที่จะแจงยอดให้กับลูกทีมได้ช่วยเหลือเพื่อนร่วมร่วมทีมของเราให้เติบโตขึ้นไปได้ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ ยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ